รอรับเงินทบทวนสิทธิ์ได้ 15,000 บาทแน่นอน สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพี่ป้าปวงชนชาวไทยทุกท่านนะครับล่าสุดวันที่ 9 พฤษภาคมนะครับก็มีข่าวดีออกมานะครับจากกลุ่มที่บอกว่าขอทบทวนสิทธิ์นะครับเตรียมรอรับเงิน 15,000 บาทนะครับตรวจสอบเสร็จภายใน 17 พฤษภาคมนี้นะครับซึ่งสำหรับมาตรการการลงทะเบียนการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับขอรับเงิน 5,000 บาทจากเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com นะครับหลายๆท่านที่ยังไม่ได้รับเงินยังไม่ได้รับสิทธิ์ต่างๆก็มีความกังวลว่าตนเองเนี่ยจะได้ไหมเพราะโครงการเนี่ยใกล้จะปิดแล้วแต่สถานะยังคงเหมือนเดิมยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงซึ่งล่าสุดกระทรวงการคลังได้เผยว่ากลุ่มทบทวนสิทธิ์ทางกระทรวงจะพยายามตรวจสอบให้แล้วเสร็จเนี่ย ภายในวันที่ 17 พฤษภาคมนี้หากผ่านเกณฑ์จะรับไปเลยทันที 10,000 บาทรวบยอด 2 เดือนก็คือเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคมและรอบสุดท้ายก็จะได้รับอีก 5,000 บาทในเดือนมิถุนายนรวมเป็น 15,000 บาทอย่างแน่นอนนะครับและล่าสุดจาก Workpoint News นะครับก็ได้มีการรายงานว่านายธนกรวังบุญคงชนะเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวถึงความคืบหน้าการจ่ายเงิน 5,000 บาทว่า ขณะนี้มีผู้ที่ได้รับสิทธิ์ 5,000 บาทจำนวน 13.4 ล้านราย 13.4 ล้านคนนะครับและมีการจ่ายเงินเยียวยาให้กับพี่น้องประชาชนไปแล้วนับถึงเมื่อวานนี้ก็คือวันศุกร์นี้นะครับรวมจ่ายไปทั้งสิ้นทั้งหมดทั้งมวล 11 ล้านคนแล้วนะครับและจะจ่ายให้ครบนะครับ 13.4 ล้านคนภายในสัปดาห์หน้าก็คือจันทร์ถึงศุกร์หน้านี้นะครับก็จะได้รับการโอนเงินเข้าในทุกท่านทุกคนนายเอกก็ต้องขอแสดงความดีใจกับทุกคนทุกคนทุกท่านด้วยนะครับที่ได้รับเงินตรงนี้เข้าไปนะครับซึ่งคาดว่าจะได้รับกันทุกคนคนที่รอคอยก็จะได้รับด้วยนะครับสำหรับสัปดาห์หน้านี้นะครับ ทั้งนี้ในส่วนของการยื่นทบทวนสิทธิ์นั้นขณะนี้พี่น้องเนี่ยยื่นทบทวนสิทธิ์มาแล้วกว่า 5 ล้านกว่าคนนะครับโดยกระทรวงการคลังก็จะเปิดให้มีการยื่นทบทวนสิทธิ์เนี่ยไปเรื่อยๆไปจนถึงวันที่ 15 นะครับก็คือไปจนถึงสัปดาห์หน้านะครับทั้งนี้นะครับกระบวนการการตรวจสอบนะครับการยื่นทบทวนสิทธิ์นะครับก็จะมีการลงพื้นที่และก็จะตรวจสอบให้แล้วเสร็จเนี่ยภายในวันที่ 17 พฤษภาคมนี้นะครับส่วนการเปิดรับเรื่องร้องทุกข์นะครับ ที่ กรมประชาสัมพันธ์นั้นนะครับมีพี่น้องมาติดต่อเดินทางมา ให้ความเดือดร้อนต่างๆเป็นจำนวนมากนะครับ ทางท่านธนกรจึงบอกว่าขอร้องบางคนที่เคลื่อนไหวทางการเมืองหรือสร้างความวุ่นวายขอให้หยุดพฤติกรรมดังกล่าวเพราะเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังเนี่ยต้องทำงานแข่งกับเวลาเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่มาร้องทุกข์อยู่แล้วอย่างไรก็ตามยืนยันอีกว่าหากมีพี่น้องประชาชนที่ผ่านเกณฑ์และจะได้รับเงินเนี่ยอย่างแน่นอนนะครับนอกจากนี้ วันนี้นะครับก็คือเมื่อวานนี้นะครับตน ยังได้รับการแจ้งจากสสพรรคพลังประชารัฐที่ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือประชาชนด้วยว่าชาวบ้านฝากขอบคุณพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและท่านอุตตมะสาวนายน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังด้วยนะครับที่ช่วยเหลือประชาชนด้วยการให้เงินเยียวยา 5,000 บาทถึง 3 เดือนรับกันไปเต็มๆ 15,000 บาทนะครับทั้งนี้หากได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาแล้วเนี่ยก็จะได้รับข้อความบอกว่าท่านได้รับสิทธิ์มาตรการ 5,000 บาทกระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินให้ท่านโดยเร็วที่สุด สำหรับวิธีการตรวจสอบนะครับก็เข้าไปตรวจสอบที่เว็บไซต์ทำได้ง่ายๆเลยนะครับ3ขั้นตอนเท่านั้นเข้าไปที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com แล้วก็ขั้นตอนที่2เลือกเมนูตรวจสอบสถานะนะครับปุ่มสีเทานั่นเองนะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่3กรอกข้อมูลส่วนตัวก็คือหมายเลขประจำตัวบัตรประชาชนหมายเลขโทรศัพท์และวันเดือนปีเกิดนั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับกระทรวงการคลังก็ได้กำหนดวันที่ยื่นนะครับทบทวนสิทธิ์ไว้แล้วก็คือในวันศุกร์นะครับในวันศุกร์หน้านั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นข่าวสารดีๆที่นำมาฝากกับพี่น้องกันนะครับก็ใครที่อยู่ในสถานะทบทวนสิทธิ์นะครับก็ รอรับเงินกันได้เลยถ้าใครที่มีเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบแล้วหรือไม่มีเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบนะครับอาจจะเป็นการพูดคุยสอบถามข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้นะครับคาดว่าได้เลยคนที่รออยู่นะครับมีโอกาสได้รับเงิน 15,000 บาทกันทุกท่านทุกคนเลยนะครับสำหรับวันนี้ข้านายเอกมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปก็ต้องกราบขอประทานอภัยกับทุกท่านมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ต้องขอบอกว่าฟ้าหลังฝนยังมีเสมอนะครับ เช้าวันใหม่สดใสกว่าวันนี้แน่นอน นายเอกขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านทุกคนนะครับ ขอให้ผ่านวิกฤตการณ์ตรงนี้ไปให้ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกท่านนะครับและข่าวสารจากทางภาครัฐบาลด้วยนะครับล่าสุดวันนี้วันที่ 9 พฤษภาคมนะครับบริษัท A&T Express รับสมัครพนักงานนะครับประกาศออกมาว่ารายได้ 18,000 บาทต่อเดือนนะครับข่าวดีสำหรับผู้ที่กำลังตกงานอยู่ในขณะนี้บริษัทขนส่งผู้ให้บริการขนส่งพัสดุด่วนที่เน้นให้บริการอีคอมเมิร์ซ J&T Express โดยมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียตั้งแต่ในปี 2558 ล่าสุดพร้อมเปิดให้บริการขนส่งครอบคลุมทุกพื้นที่ในประเทศไทยเป็นครั้งแรกเพื่อตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าให้ได้มากที่สุดโดยมุ่งเน้นจัดส่งพัสดุอย่างรวดเร็วปลอดภัยตรงเวลาและยึดถือความพึงพอใจในการรับบริการเป็นสำคัญภายใต้สโลแกน Express Your Online Business เป็นหลักในการดำเนินธุรกิจตลอด 365 วันแบบไม่มีวันหยุด ตำแหน่งที่เปิดรับสมัครพนักงานคนขับรถ ขับรถ 4 ล้อ 6 ล้อของบริษัทจำนวนมาก รับทั้งประจำและพาร์ทไทม์ เงินเดือน 18,000 บาทไปจนถึง 20,000 บาท คุณสมบัติของผู้สมัครเป็นเพศชายหรือเพศหญิงก็ได้ อายุ 25 ขึ้นไปจนถึงไม่เกินอายุ 40 ปี วุฒิการศึกษาไม่จำกัด หรือสาขาที่เกี่ยวข้อง ประสบการณ์ 0 ปีขึ้นไปนะครับ คือไม่ต้องมีประสบการณ์การทำงานก็ได้นะครับ รักงานบริการ มีการบริหารจัดการที่ดี แก้ไขสถานการณ์ได้ ไม่มีประวัติอาชญากรรม มีใบขับขี่รถยนต์ ใบขับขี่ท2 ไม่มีโรคประจำตัว รับผู้มีใบขับขี่รถยนต์หรือใบขับขี่รถยนต์ประเภทที่ 2 มีประสบการณ์ในการขับรถเส้นทางไกล ชื่นชอบงานขับรถ ชำนาญเส้นทางเชียงใหม่และลำพูน เส้นทางอื่นๆก็ได้นะครับ สวัสดิการก็มีประกันอุบัติเหตุสำหรับเหตุการขับรถต่างๆ มีประกันสังคม ค่าตอบแทนดี มีวันหยุดสัปดาห์ละ 1 วัน มีวันหยุดนักขัตฤกษ์ สถานที่ปฏิบัติงานสาขาเชียงใหม่ ให้กรอกใบสมัครออนไลน์ได้ที่ลิงก์เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ หรือเข้าไปที่บริษัท J&T Express ก็ได้นะครับสำหรับข่าวนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีกับหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็มีการเปิดรับสมัครกันณตอนนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอจบข่าวนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไป และฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ